สวัสดีค่ะ พบกับช่องอร่อยง่ายสไตล์คุณแดงนะคะ เป็นการทำอาหารสำหรับครอบครัวสำหรับสมาชิกทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ แดงจะทำเมนูง่ายๆค่ะ นั่นคือ ข้าวราดกะเพราหมูสับค่ะ แต่แดงจะทำจานยักษ์ๆจานโตๆนะคะ เพราะไปทานที่ร้านเนี่ยได้ราดกะเพราหมูสับนิดเดียวค่ะ ทานไม่อิ่มค่ะ วันนี้ทำจานใหญ่ทานจุใจเลยค่ะ ก่อนอื่นก็จะไปเก็บกะเพราก่อนค่ะ แดงจะใช้กะเพราที่แดงปลูกไว้เป็นกะเพราอินทรีย์ข้างรั้วค่ะ ไปเก็บกะเพราก่อนค่ะ เก็บกะเพราได้เยอะพอสมควรนะคะ เดี๋ยวจะเอามาทำข้าวราดกะเพราค่ะ ก่อนอื่นเราต้องรู้วิธีการเลือกใช้กะเพราก่อนนะคะ กะเพรามี2ชนิดค่ะ ก็มีกะเพราแดง มีกะเพราแดง กะเพราแดงนี่ลักษณะใบของเขาเนี่ยนะคะ จะเป็นสีออกม่วงๆนิดๆนะคะ แล้วก็ก้านใบ กิ่งใบก้านใบ แล้วก็เส้นกลางใบนี่ก็จะเป็นสีม่วงค่ะ กะเพราแดงเนี่ยกลิ่นของเขาเนี่ย จะร้อนแรงค่ะ อันนี้เหมาะที่จะนำไปปรุงอาหารประเภทเนื้อสัตว์ที่มีกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็ เอาไปทำต้มยำ ต้มโคล้ง แกงป่าหรือว่าผัดเผ็ดนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ค่ะ แล้วกะเพราแดงนี่ยังมีประโยชน์ เอาไป เป็นส่วนหนึ่งของยาสมุนไพรไทยด้วยนะคะ แต่วันนี้นะคะ แดงจะเลือก มาทำข้าวราดกะเพราก็คือกะเพราขาวค่ะ นี่ลักษณะของกะเพราขาวนะคะ ใบเขาจะมนกว่านะคะ แล้วก็ ลำต้นเขาจะมีสีเขียวค่ะ ลำต้นก็จะมีสีเขียว แล้วก็ กลิ่นของเขานะคะ กลิ่นหอมไม่ร้อนแรงนะคะ แล้วเวลาเราเอาไปผัดกะเพราเนี่ยจะทำให้สีสันสวยงามน่ารับประทานนะคะ กลิ่นหอมพอดีค่ะ แดงก็เลยเลือกใช้กะเพราขาวในการทำข้าวผัดกะเพรานะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมอื่นๆต่อนะคะ ส่วนผสมที่จะใช้มีดังนี้นะคะ อันดับแรกก็จะเป็นหมูสับนะคะ อันนี้แดงล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สับไว้นะคะ อันนี้ใช้จำนวน 300 กรัมค่ะ แล้วก็กะเพรานะคะ กะเพราที่เก็บมาเมื่อกี้ค่ะ เป็นกะเพราที่แดงปลูกเองนะคะ สีเขียวสดมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นกะเพราขาวนะคะ แดงใช้ 40 กรัมค่ะ แต่ใครจะใช้มากกว่านี้ก็ได้นะคะ ตามชอบ แล้วก็มีพริกนะคะ พริกแดงจินดาสดค่ะ พริกแดงจินดาสดนี่ 25 กรัมนะคะ แล้วก็พริกแดงจินดาแห้งค่ะ 8 กรัมค่ะ แล้วก็มีกระเทียมอีก 30 กรัมนะคะ ใช้ไข่ไก่ 3 ใบนะคะ ไปทำเป็นไข่ดาว ทานคู่กันค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาล ซอสหอยนางรม แล้วก็ใช้น้ำมันสำหรับผัดนะคะ น้ำปลา ซอสปรุงรส และก็พริกไทยป่นค่ะ เริ่มจากเก็บกะเพราก่อนค่ะ อันนี้แดงใช้กรรไกรนะคะ เพราะว่ากะเพราก็จะได้สีเขียวสดใสไม่ช้ำมากค่ะ เดี๋ยวจะเก็บกะเพราให้เสร็จนะคะ เตรียมส่วนผสมทุกอย่างพร้อมแล้วค่ะ หมูสับ กะเพราก็เก็บไว้เรียบร้อย ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีแตงกวานะคะ ไว้ทานคู่กับผัดกะเพราค่ะ แล้วก็พริกแดงจินดาสดกับพริกแดงจินดาแห้งค่ะ พริกแดงจินดาแห้งนี่หั่นหยาบๆไว้นะคะ เวลาตำจะได้ง่ายๆค่ะ ตำพริกแดงแห้งก่อนนะคะ หรือว่าใครจะแช่น้ำไว้ก่อนก็ได้นะคะ จะได้ตำง่ายๆ และเวลาตำนี่เราไม่ต้องตำให้ละเอียดมากค่ะ เพราะว่าจะทำให้เผ็ดมาก ตำประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมนะคะ แล้วก็พริกแดงจินดาสดไปเลยค่ะ แล้วก็ตำพร้อมกันนะคะ ตำประมาณนี้พอค่ะ แล้วตักใส่ถ้วยไว้ก่อนนะคะ เวลาตำถ้าเราตำพริกแดงสด พริกแดงจินดาสดให้เป็นเม็ดบ้าง ก็จะทำให้เวลาเราผัดแล้วก็จะได้มีสีสันสวยงามค่ะ ต่อไปก็ทอดไข่ดาวค่ะ ใส่น้ำมันลงไปพอประมาณ แล้วก็เติมเกลือไปนิดหน่อยค่ะ เอาไข่ดาวลงไปทอดเลยค่ะ อันนี้ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะ เพราะว่า อยากได้ไข่ดาวที่ไม่แข็งมากค่ะ ไข่ดาว3ใบทอดเสร็จเรียบร้อยค่ะ พักไว้ให้สะเด็ด น้ำมันนะคะ แดงทอดแบบไม่แข็งมากค่ะ เวลาทานก็จะได้ อร่อยนะคะ ใช้น้ำมันที่เหลือจากทอดไข่ดาวนะคะ ใส่พริกลงไปเลยค่ะ ใส่หมดเลยนะคะ ผัดให้หอมๆนะคะ อันนี้ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงมากนี่ก็จะไหม้ค่ะ กลิ่นหอมกลิ่นฉุนมาแล้วค่ะ พอเริ่มกลิ่นหอมแล้ว ใส่หมูสับลงไปผัด ต่อเลยค่ะ ผัดได้ทั่วๆนะคะ แล้วก็เวลา ผัดเนี่ยเราก็ไม่ต้องการ ให้สุกมากนะคะ เอาให้สุกสัก 60% นะคะ แล้วถึงจะเติมเครื่องปรุงค่ะ เพราะว่าถ้าสุกมากแล้วหมูก็จะแข็งกระด้างนะคะ สุกแค่นี้ก็เติมเครื่องปรุงได้เลยค่ะ ใส่น้ำตาลน้ำปลา ซอสปรุงรส แล้วก็ ซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็ผัดต่ออีกแป๊บเดียวค่ะ เติมน้ำซุปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ กะเพราลงไปผัดเลยค่ะ กะเพรานี่ไม่ต้องผัดนานนะคะ แค่ พลิกกลับ 2-3 ครั้งก็ ปิดไฟได้เลยค่ะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ปิดไฟค่ะ แดงขอชิมรสชาติค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ โอ้ รสชาติแซ่บมากๆเลยค่ะ ไปทานกับข้าวนี่กำลังพอดีนะคะ แล้วก็จะเติมพริกไทยป่นไปอีกเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะให้หอมๆค่ะ เดี๋ยวไปตักใส่จาน เสิร์ฟกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ข้าวกะเพราหมูสับจานยักษ์ค่ะ จานใหญ่จริงๆนะคะ ทุกคนดูทานได้หลายคนค่ะ เดี๋ยวลองไปชิมกันนะคะ ไปค่ะ มาทานข้าวกะเพราหมูสับกันค่ะ เสิร์ฟพร้อมด้วยน้ำปลาพริก แล้วก็แตงกวา แล้วก็ไข่ดาวค่ะ ใส่น้ำปลาพริกนิดหน่อยค่ะ โอ้ รสชาติแซ่บมากๆ อร่อยมากๆค่ะ อยากให้ทุกคนลองไปทำทานกันนะคะ เคล็ดลับง่ายๆในการทำกะเพราหมูสับให้อร่อยนะคะ ก็คือการผัดหมูนะคะ เวลาเราผัดหมูอย่าผัดนานนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการเลือกกะเพรานะคะ การเลือกกะเพราปรุงอาหารค่ะ กะเพราแดงมีลักษณะออกม่วงๆใบก้านลำต้นจะมีสีม่วง เหมาะสำหรับปรุงอาหารประเภทต้มยำ ต้มโคล้ง แกงป่าผัดเผ็ด เพื่อดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ที่มีกลิ่นแรงได้ดีค่ะ รสชาติเผ็ดร้อนค่ะ และยังเป็นส่วนผสมของยาไทยโบราณด้วยค่ะ ส่วนกะเพราขาวนะคะ ลักษณะลำต้นก็จะเป็นสีเขียวค่ะ ใบสีเขียว กลิ่นหอมน้อยกว่า กลิ่นไม่รุนแรงค่ะ เหมาะสำหรับทำข้าวผัดกะเพราสีสันสวยงามค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแดงด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ จะได้รู้เคล็ดลับและสาระดีๆในการทำอาหารค่ะ สำหรับวันนี้แดงขอตัวไปก่อนค่อยเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ